จังหวัดบุรีรัมย์นอกจากจะขึ้นชื่อในเรื่องความงามของแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ยังขึ้นชื่อในเรื่องของผลิตภัณฑ์ OTOP อีกด้วยค่ะ เนื่องจากมีการส่งเสริมให้ชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่น ได้รวมตัวกันสรรสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแห่ง จนได้รับรางวัลการันตีมาแล้วอย่างมากมาย และผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้จะถูกนำมาจัดจำหน่ายตามงานเทศกาลประเพณีต่างๆ ของจังหวัด รวมไปถึงการจัดแสดงสินค้า OTOP ระดับประเทศ เพื่อเป็นการยกฐานะผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง และยังเป็นการนำรายได้เข้าสู่จังหวัด พัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวบุรีรัมย์
อย่างไรก็ตามครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนที่เป็นความภาคภูมิใจของบุรีรัมย์ในเรื่องของ OTOP ก็คือผ้าไหมนะครับบุรีรัมย์เรามีผ้าไหมไม่ว่าจะเป็นผ้าซิ่นตีนแดงก็ตามหรือผ้าหางกระรอกคู่ซึ่งผมสวมใส่อยู่ขณะนี้เนี่ยถือว่าเป็นผ้าซึ่งเป็นฝีไม้ลายมือของชาวบุรีรัมย์โดยแท้นะครับเป็นเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนบุรีรัมย์ที่รังสรรค์คิดแบบออกลวดลายขึ้นมา พร้อมกับทอผ้าที่มีคุณภาพ ขณะนี้รายได้จาก OTOP ไม่ว่าจะเป็นผ้าซิ่นตีนแดงหางกระรอกคู่หรือผ้าฝ้ายก็ตามหรือสินค้าเบ็ดเตล็ดอื่นๆเนี่ยเรามีรายได้สู่จังหวัดปีหนึ่งเป็นจำนวนมากครับเมื่อปี 2554 เรามีรายได้สู่จังหวัดประมาณ 560 ล้านบาท ขณะนี้ครับปี 56 เนี่ยนับถึงปัจจุบันนี้นะครับเรามีรายได้เข้ามาแล้วถึง 650 ล้านบาทนั้นคาดว่าเมื่อถึงสิ้นปีเนี่ยรายได้จาก OTOP ของบุรีรัมย์เราจะมีไม่น้อยกว่า 1,000 ล้านบาทอย่างแน่นอนสิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนด้วยความภาคภูมิใจว่าบุรีรัมย์เราเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรซึ่งจะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่จะให้ประเทศไทยเป็นครัวโลกเพราะฉะนั้นเราจะพัฒนาบุรีรัมย์ให้เป็นครัวโลกเช่นเดียวกันครับ
ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่มาเยี่ยมชมปราสาทพนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ได้แวะเยี่ยมชมและเลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยสินค้า OTOP ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติทั้งของกินของใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกุนเชียงไส้กรอกไส้อั่ว พืชผักปลอดสารพิษข้าวเกษตรอินทรีย์ ผ้าไหมผ้าฝ้ายท่านได้แวะ ชิมแวะเที่ยวแวะช็อปนะครับ สินค้า OTOP ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยครับ